มามื้อนี้กรีดยางพี่น้อง กรีดยาง รอบเสาเนาะมื้อนี้ มาเด้อกรีดยางเด้อ กรีดยาง รอบเสา ตื่นสวยจังหน่อยมื้อเช้านี่ ไปซื้อปุ๋ย ยางน้อยแล้วมันเมื่อยตื่น ดึกบ่ได้เลยเมื่อยเลยเลยมากรีดตอนเช้านี่มามาเบิ่งกันกรีดยางนี่นะ เยี่ยมเลยนี่ น้ำยางไหลดีอยู่พี่น้องนี่ คิดว่าไหลดีอยู่น้ำยางมันนี่ มา รอลุ้นเบิ่งฝนว่าละมีบ่มีนี่แหละ น้ำยางไหลอยู่ครับนี่ เบิ่งเอาเด้อนี่แหละน้ำยางไหลอยู่ ไหลดีอยู่ครับน้ำยาง ผู้ใดก็ได้กรีดได้เนาะมื้อนี้ทางใดได้กรีดแท้นี่ ทางผมได้กรีดอยู่ ต้นนี้น้ำยาง ไหลจะปั๊บเลยครับนี่ มีที่สองเนี่ย หน้ายางก็ย่านพอไปวัดไปวานพันได้อยู่เนาะ หน้ายาง โอ้ไล่ดีอยู่ ต้นนี้ต้นใหญ่เด้อต้นนี้ อ๋อ ส่ำนี้นะครับ